ช่วยไปบอกอินฮูหยินทีบอกว่า รบกวนช่วยข้าสืบหาเบาะแสนายน้อยฟู่กุ้ย เมืองเชียนจีมีอะไรไม่ชอบมาพากล ดูเหมือนชิงเฉิงจะดูแลอย่างดี จริงๆแล้วแค่กักบริเวณข้าให้สูญเสียอิสระ ข้าต้องรีบหนีเพื่อตามหานายน้อยฟู่กุ้ย
มาระวังมือนะ เด็กดี
พี่ชาย ข้าเริ่มวาดตัวที่สองแล้วนะ
ขอข้าดูหน่อย เก่งมากเลย
<laughs>
สวัสดี
ได้ยินว่าโคมไฟปลาที่ท่านขายมหัศจรรย์มาก ไม่ว่าพายุทรายจะแรงแค่ไหนก็ไม่ดับพ่อของข้าเป็นคนงาน บางครั้งต้องไปส่งของในที่ไกลมากๆ กลางคืนพายุทรายพัดแรง ข้าอยากได้โคมไฟไปให้เขา แบบนี้ท่านพ่อจะได้กลับบ้านเร็วขึ้น
งั้นเจ้ารอพี่ชายสักเดี๋ยว
อืม ข้าก็วาดอันนี้เหมือนกัน
ลากเส้นมาตรงนี้
เจ้าว่าโคมไฟอันนี้ใช้ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
ใช่ใช่
ว้าว แต่ข้าไม่มีอะไรเลย แม้แต่มันที่ก็ไม่มีปัญญาจะให้
ไม่เป็นไรหรอก พี่ชายว่าดอกไม้ช่อนี้ของเจ้าสวยมากเลยล่ะ ยกให้พี่ชายได้ไหม
อันนี้ได้จริงๆเหรอ
ได้แน่นอน
ขอบคุณเจ้าค่ะพี่ชาย
ลาก่อน
ลาก่อน
ข้าอยู่ที่หมู่บ้านเฟิงซาในซีวีตะวันตกขายโคมไฟหาเลี้ยงชีพ ข้าบอกไปว่าข้าแซ่หวังพวกเขาเรียกข้าว่าช่างทำโคมหวัง เพราะแต่งตัวกับกินอาหารเรียบง่ายจึงไม่ต้องการอะไร ดังนั้นเลยใช้ชีวิตได้ไม่ยาก เดิมทีคิดว่าชีวิตธรรมดาแบบนี้ จะทำให้จิตใจข้าสงบ แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ทุกครั้งที่ข้าเข้าสู่ราตรีไร้ผู้คนบ้านเรือนจุดตะเกียงสว่างไสวหัวใจของข้า ก็จะสว่างและมืดตามไปด้วย ในสมองจะปรากฏภาพ ช่วงเวลาตอนที่อยู่หมู่บ้านหัวเติง เรียบง่าย เบิกบาน มีความสุข และมีคนอยู่เคียงข้าง
ชิงเฉิง ทำไมเจ้าจับข้าแต่งตัวสวยขนาดนี้ล่ะ
ท่านพี่รู้ไหม นี่เป็นฉากที่ข้าฝันถึงนับครั้งไม่ถ้วน รวมถึงห้องนี้ด้วย ข้าตั้งใจตกแต่งให้ท่านพี่ ท่านพี่ชอบไหม
ชิงเฉิง เจ้าบอกข้ามาก่อน เจ้ากลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร แล้วก็เมืองเชียนจีนี่อีก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ดูเหมือนท่านพี่จะเริ่มสนใจเรื่องของข้าแล้ว ในใจของท่านพี่ จิงเฉิงไม่เคยเป็นหนึ่งเดียวเลย แต่ทุกคำที่ท่านพี่พูด ข้าจะไม่ลืมเลือน ทุกอย่างของท่านพี่ สำคัญกับข้าที่สุด ท่านพี่รู้ไหม ว่าเจ้าเมืองเชียนจีคนเดิมเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหน เขาโหดร้าย กระหายเลือด ฆ่าเผ่าปีศาจดูดพลังปีศาจเพื่อเพิ่มตบะของตัวเอง วันนั้นปีศาจทั้งหมู่บ้านลู่ชุนถูกเขาจับไปดูดพลังปีศาจ ข้า ก็เป็นหนึ่งในนั้น
นี่ โอ้โถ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  พลังปีศาจถูกข้าดูดไปแล้ว แต่ยังไม่ตายหรือนี่ เอ๊ะ เป็นร่างกายที่ยอดเยี่ยมมากเลย อย่าขยับ พวกเรามาเล่นกันต่อเถอะ <laughs> อันนี้เรียกว่าแมลงพิษมารต่อกระดูก <laughs> มันจะทำให้เอ็นกระดูกของเจ้าแข็งแรงทรงพลังมิอาจทำลายได้
ชิงเฉิง เจ้าหนีออกมาจากเงื้อมมือเขาได้อย่างไร
จะอย่างไรได้ล่ะ ข้าฆ่าเขาทิ้ง ส่วนที่ข้าทำได้อย่างไรนั้น วันหลังข้าค่อยบอกท่านพี่
ชิงเฉิง ข้าขอโทษเจ้าด้วย ข้าไม่ได้ดูแลเจ้าให้ดี ข้าขอโทษ
ท่านพี่ ชิงเฉิงรู้ นักรบสำคัญกับท่านมาก แต่ข้าก็อยากให้ท่านแบ่งความรักที่มีต่อนักรบให้ข้าบ้าง ต่อให้มีเพียงน้อยนิดก็ตาม ข้าส่งคนไปสืบข่าวของนักรบแล้วข้าอยากให้ท่านพี่เข้าใจ ไม่ว่าท่านอยากทำอะไร เมืองเชียนจีแห่งนี้ จะเป็นกำลังหนุนของท่าน งั้นท่านพี่พักผ่อนก่อนเถอะ
ฮะ เฮ้ยนี่ โถ่ หวินเฟย โถ่เจ้ากลายร่างเป็นมนุษย์แล้วรีบลุกขึ้นมา ต่อไปต้องแก้นิสัยนี้ซะหน่อยนะ อืม เอออันนี้กินไม่ได้ ข้าขอประกาศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าก็คือองค์ชายเพียงหนึ่งเดียวของแคว้นจิ้งจอกทะเลทรายวันที่แต่งงานก็สืบทอดราชบัลลังก์ได้ทันที ลูกพ่อเจ้าคงไม่ใจร้ายมองพ่อชราของเจ้าแก่ตายคาบัลลังก์ใช่ไหม พ่อน่ะ ยังมีความฝันอีกมากที่ยังทำไม่สำเร็จนะ
ได้
ได้พะยะค่ะองค์ชายบอกว่าได้พะยะค่ะองค์ชายกตัญญูยิ่งนักรับปากเร็วเช่นนี้เลยเหรอ
ไม่คือ
ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็เหมือนกับพี่ชายของเจ้าต่างเป็นบุรุษที่รับผิดชอบและกตัญญู
ข้า
ข้าเข้าใจ เจ้าจะต้องเอาไข่มุกควบคุมวารีของศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเรากลับขึ้นมาได้แน่ใช่ไหมลูก
มุกเหรอ
องค์ชายรับปากแล้วองค์ชายจะเสี่ยงอันตรายไปชิงไข่มุกควบคุมวารีของศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเรากลับมาเผ่าจิ้งจอกทะเลทรายมีความหวังแล้ว
นำของศักดิ์สิทธิ์กลับมาเผ่าพันธุ์รุ่งเรืองนำของศักดิ์สิทธิ์กลับมาเผ่าพันธุ์รุ่งเรือง
หยุด
ข้าพูดไปทั้งหมดแค่ ห้าคำ
ข้านับอยู่ขอรับจะกี่คำก็ไม่สำคัญจากข่าวที่เชื่อถือได้ของศักดิ์สิทธิ์ตกอยู่ในมือของนางโจรชั่วร้ายผู้หนึ่งองค์ชายฉลาดปราดเปรื่องจะต้องชิงกลับมาได้แน่
ลูกพ่อ เจ้าเติบใหญ่แล้วควรจะมีความรับผิดชอบได้แล้ว เรื่องนี้ ก็ขอฝากเจ้าด้วยนะ ราชครู ดูซิว่าอู่ตุ๋นน้ำแดงเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ
อ๋อใช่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 
จะตุ๋นนานไม่ได้นะอู่ตุ๋นน้ำแดงนะนานไปมันไม่อร่อยนะ
อ๋อขอรับ
เออ ฮะ เฮ้ย ข้าจะบอกว่า ไม่อยาก เป็นคนสักหน่อย
อ๋อ มังกรแกะสลักของแคว้นท่าน มีเอกลักษณ์มาก
อ๋อที่เนี่ย เมื่อก่อนเป็นวังของเผ่ามังกร บนนั้นคือลายมังกร
พูดจาเหลวไหลนั่นคือจิ้งจอกทะเลทรายจิ้งจอกทะเลทราย
อ๋อ
จิ้งจอกทะเลทรายร่างมังกรนี่เอง
คุณชายคงจะไม่รู้เดิมทีซีอีถูกปีศาจมังกรยึดครองต่อมาปีศาจมังกรตกต่ำ เผ่าจิ้งจอกทะเลทรายที่ขยันขันแข็งจึงฉวยโอกาสนี้พยายามอย่างหนักถึงได้เดินมาสู่ความรุ่งโรจน์ที่ไม่เคยมีมาก่อน
ผู้อาวุโสจิ้งจอกทะเลทรายมาถึงแล้ว
ผู้อาวุโสโหล
ฮะเฮ้ย
องค์ชายรองอย่าขยับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ผู้อาวุโสโหล
เฮ้ย
ท่านฟังมาครึ่งค่อนวันแล้วรู้อะไรบ้างหรือไม่
ฝ่าบาทข้าน้อยไม่ได้ยินอะไรเลย
หูซ้ายของท่านหนวกไม่ใช่เหรอ
อุ้ยอ๋อขอโทษด้วย <laughs> ขอโทษด้วยนะ
เฮ้ย
ฝ่าบาท ในท้องขององค์ชายรองมีบางอย่างอยู่จริงๆแต่จะใช่ไข่มุกควบคุมวารีหรือไม่ข้าไม่กล้ายืนยัน
ทำไมถึงไม่กล้ายืนยัน ผู้ชายหวังแห่งตำบลเฟิงซาท่านนี้เขาก็คือพยานผู้ชายหวังใช่ไหม
อ๋อ
เอาเป็นว่าองค์ชายรองแย่งไข่มุกควบคุมวารีกลับมาได้ผลงานยอดเยี่ยมเป็นไปตามลิขิตสวรรค์ก็ควรได้สืบทอด
ช้าก่อน องค์ชายรองกลืนไข่มุกก็จริงแต่ไม่เข้าใจเรื่องราวโง่เขลาแบบนี้จะสืบทอดได้อย่างไร
นี่คือคำสั่งของกษัตริย์นี่คือคำสั่งกษัตริย์
คำสั่งกษัตริย์เหรอพวกเราผู้อาวุโสไม่เห็นด้วย
ผู้เจ้าเมินเฉยต่อคำสั่งกษัตริย์จะถูกสวรรค์ลงโทษ
สถานการณ์ในตอนนี้หากฝืนเอาไข่มุกควบคุมวารีออกมาอาจจะเป็นผลร้ายต่อเจ้าหมาน้อยช่างเถอะ ก่อนจะหาวิธีเอาไข่มุกออกมา ช่วยเขาสักหน่อยก็แล้วกัน องค์ชายรอง มาทางนี้หน่อย
เฮ้ย เอา เฮ้ย ฝ่าบาท
องค์ชายรองใช่ว่าไม่มีพลัง เขาเพียงแค่ ยังใช้ไม่เป็นเท่านั้น
เออใช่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 ผู้เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม ช่างทำโคมแส่หวัง เจ้าทำได้อย่างไรอะ
ทางจุดหลิงไถของเขาบังคับกระตุ้นพลังปีศาจของเขา วิธีนี้ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายใช้บ่อยไม่ได้
เพราะเหตุใด
ฝ่าบาท หากคุณชายหวังท่านนี้ยอมเป็นอาจารย์พวกเราผู้อาวุโสก็จะยอม
ถ้ำเชียนซือไม่ส่งข่าวมาเลย ชิงเฉิงบอกว่าจะไปสืบข่าวแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์ ดูเหมือนว่าต้องคิดหาวิธีตามหานายน้อยฟู่กุ้ยเอง
ท่านพี่
ชิงเฉิงเป็นอย่างไรบ้าง
มีข่าวของนักรบแล้ว
ทำเนินดิน แล้วตั้งป้ายวิญญาณไว้ที่นี่ ก็จะให้ข้าเชื่อว่านายน้อยฟู่กุ้ยนอนอยู่ในนั้นเหรอ ข้าไม่เชื่อ เป็นต้องเห็นตัว ตายต้องเห็นศพ ถ้าข้าไม่เห็นศพของนายน้อยฟู่กุ้ยกับตา ข้าก็จะไม่มีทางเชื่อแน่
นี่เป็นเพียงสุสานหลอก คนที่ชื่อเฉวียนหรูมู่เป็นคนทำ ภาคีหนึ่งปราณไม่อนุญาตให้นักรบเข้าศาลบรรพชนหลังตาย บอกว่าเขาเป็นตัวอัปมงคล ทิ้งศพของเขาไว้ในป่ารกร้าง ปล่อยให้สัตว์เดรัจฉาน จิกกัดเนื้อ เคี้ยวกระดูกเขา
นายน้อยหรูมู่ล่ะ เขาอยู่ที่ไหน
ก่อนที่นักรบจะตาย ถูกดึงชีพจรกระบี่ออก แล้วปลูกถ่ายให้กับนายน้อยหรูมู่ ที่ท่านพี่พูดถึง เขาเป็นนักรบคนที่สอง แห่งสำนักหวังเฉียน
เฉิงเฉิง เจ้ากลับไปรอข้า ข้าจะไปหาเขา
ท่านพี่ ท่านยังไม่เข้าใจอีกเหรอ นี่ก็คือสันดานมนุษย์ นักรบที่ควบคุมไม่ได้ ใครบ้างไม่กลัว คำพยากรณ์นั่นก็เป็นแค่ข้ออ้าง ท่านพี่ ยอมรับความจริงและทิ้งความคิดที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์กลับไปกับข้าตอนนี้ไป
ข้าบอกแล้วไงเป็นต้องเห็นตัวตายต้องเห็นศพถึงนี่จะเป็นเรื่องจริงข้าก็จะทำให้พวกเขาทุกคนชดใช้ด้วยเลือด เจ้าปล่อยข้านะปล่อยข้านะ
ท่านรักเขาขนาดนี้เลยเหรอ เขาคือนักรบ นักรบที่ฆ่าปีศาจมานับไม่ถ้วน แม้แต่ข้าท่านก็ยังสลัดไม่หลุดยังคิดจะไปตายที่สำนักหวังเฉียนอีกเหรอ นักรบฆ่าปีศาจไปตั้งมากมายแม้แต่พวกเดียวกันยังไม่ปล่อยเขาไปนี่เป็นกรรมตามสนองของเขา
ชิงเฉิง ข้าขอโทษ ขอโทษนะชิงเฉิง ข้า
ท่านพี่ ข้ารู้ว่าท่านอยากแก้แค้น แต่การแก้แค้นก็ต้องรักษาสุขภาพ เพิ่มพลังยุทธถูกต้องไหม ท่านพี่ ข้ามีวิธีเพิ่มพลังปีศาจให้ท่าน
อยากได้วิชานับอนันต์ก็เข้าสำนักโยสีของข้า สำนักโยสีเหรอ
ท่านพี่ ท่านพี่ การฝึกบำเพ็ญจะรีบร้อนไม่ได้ กินอะไรหน่อยเถอะ
ข้าไม่หิว
อาหารไม่ถูกปากเหรอ ข้ารู้ว่าท่านพี่ต้องการเวลาเพื่อยอมรับความจริงที่นักรบตายไปแล้ว แต่ท่านพี่เอาแต่หดหู่ไม่มีความสุข น้องชายอย่างข้า รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวมาก
ชิงเฉิง ทำไมข้าฝึกมาตั้งหลายวันแล้ว พลังยุทธยังไม่พัฒนาเลย
ใจของท่านพี่ไม่ได้อยู่ที่นี่ พลังปีศาจจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ท่านพี่รักษาตัวให้ดีก่อน มา กินอะไรหน่อย นี่เป็นสิ่งที่เมื่อก่อนพวกเราอยากได้ก็ไม่มี
ต้องมีปัญหาตรงไหนแน่ๆ
ในเมื่อท่านพี่ไม่อยากอาหาร ข้าหาของล้ำค่ากับของเล่นมา ของล้ำค่าพวกนี้มาจากที่ต่างๆ ดูโคมไฟปลานี่สิ มีเอกลักษณ์มาก
โคมไฟปลานี้ตอนที่ข้าเดินผ่านทางซิวอี้ตะวันตกซื้อมาจากคนงานคนหนึ่ง ไฟในโคมไฟโดนลมก็ไม่ดับไม่ใช่โคมไฟปลาธรรมดา
คนงานคนหนึ่ง ทำของดีขนาดนี้ได้ด้วยเหรอ
ซิวอี้ตะวันตกน่ะเป็นดินแดนในประเทศมีคนทุกรูปแบบดังนั้นจะมีอะไรก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
是你拨开天地，那时光很透明。
โคมไฟปลานี่
日出睁开眼睛，
โคมไฟปลาอันนี้
月落时等回忆。
ข้าจะเอา
如果光明今夜渐行，黎明就要苏醒。我们从来不问
หากท่านพี่ชอบโคมไฟปลา ข้าจะหามาให้เยอะกว่านี้ได้
ชิงเฉิง
你是沉入海底也透亮的晨曦，
ข้าเหนื่อยแล้ว เจ้าก็รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ
我是倒影风里清澈的谜底。
ได้ ท่านพี่ดูแลตัวเองดีๆ
若所谓的宿命就是别离，就在海里风里，我们交换勇气。如果天注定是彼此难相
เจ้าดูสิ โคมไฟปลานี่สวยมาก
彼此的心
ก่อนวันนี้
命运。
ข้าไม่เคยคิดว่านอกจากเรียนกระบี่แล้ว ข้ายังเรียนทำโคมไฟปลาได้ด้วย
ดูรายละเอียดบนโคมไฟปลานี้ เป็นฝีมือของนายน้อยฟู่กุ้ยอย่างไม่ต้องสงสัย ข้าว่าแล้วว่านายน้อยฟู่กุ้ยยังไม่ตาย เขาอยู่ที่ซีวี่ตะวันตก
iQIYI。